สวัสดีค่ะ วันนี้ณัชชาจะมารีวิวขนมถั่วอะไรคะ เออ ถั่วอะไรเอ่ย <laughs> อ่ะ ลองชิมดูซิ เปิดดูซิคะข้างในมันเป็นยังไง ถั่ว ถั่วลิสงค่ะ เออไหนเปิดออกมาดูซิ เปิดช้าๆ อ่า เออณัชชากินณัชชาชิมดูซิว่าหวานไหม อืม นี่ อุ้ยอร่อยฮะ
ดู เออ
อาชูสองนิ้วด้วย อร่อยไหมคะ อาชูสองนิ้วด้วย อ้อหนา อ่ะต่อไปค่ะ ขนมต่อไปณัชชาจะรีวิวขนมปีโป้ อันไหนเยลลี่ปีโป้ อ่ะเอาขึ้นมาสิ นี่ ณัชชาซื้อมาจากไหน
นี่เราจะมาจากทีวี
เออณัชชาซื้อมาจากเซเว่นค่ะ อ่ะลองเปิดดูสิ ปีโป้มีหลายสี ณัชชาชอบสีอะไร อืม ว้าว นี่สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงภาษาอังกฤษว่า
เด็ด
เวล สีแดง red อร่อยมากเลย แม่ขอกินด้วยหน่อย ให้แม่ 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 ให้สีอะไรดีนะ อืม ให้แม่สีอะไรดีนะ สีอะไรคะ
สีดำค่ะ
สีอะไรคะ
สีดำ
สีดำภาษาอังกฤษว่า <laughs> สีดำว่าไง
เพราะ
สีดำหรือสีม่วงนี่
สีดำแบล็ค
สีดำ เอา black โอ้งั้นให้แม่กินเลยนะ
แบล็ค ได้
อ่ะ ให้ณัชชากินก่อน ให้ณัชชากัดนิดนึง
โอ้
<laughs>
ถึง
อืม แม่กินสีดำอร่อยมากเลย อืม
ได้กินสีแดง
เออ สีแดงมันมีสี yellow ไหมคะ yellow สีอะไรคะ
ถ้าเขากินสีดำ
เอ้ย สีสีดำด้วย อ่ะ ต่อไปแม่ขอหน่อย สีอะไรคะน่ะ
ดูสีเขียวหรือเปล่า
สีเขียว ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
สีเขียวภาษาอังกฤษเออ
เออ เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าเออ
green เอ
ควีน
อ สีเขียว green เอาโชว์ซองขนมหน่อยค่ะ โชว์ซองขนมสิ เออ เอาสองอันเลย นี่ค่ะ ขนมที่ณัชชาชอบค่ะ
แล้วก็มีปีโป้แล้วก็มีถั่ว
เออ แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายกันค่ะ บ๊ายบาย ณัชชาไปแล้วนะคะ